ใชสวัสดีเพื่อนโซเชียลคัมสสวดี่ะสวัสดีค่ะว่าอยู่ไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราเหมามากอยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้เราอยู่ห้องแล้วค่ะเป็นงานปล่อยหลวงห้องเอลงยากมันมากดีได้ัวฉันตายแล้วจะตายแล้วเป็ต้องสนใจตีนี่นี่อันนี้โคตาน จีบได้ผัวฉันมีไหนตายแล้วเขาอันนี้อันนี้อันนี้ปีเพนปีแอลพอเนินนี่ปีเพนป,ปีแวหววน,น,นี่เฮุ้คนงามเหตุนี่สไลด์งามก็งามยังอันปหลวงเหมือนกูกนอนเหมือนปะเ,เ,เป่นนาปะเป่ามีนะปาเป่ามีปะเป่ามีงามก็มโห เขามีอย่างมากเพื่อพองเล่าอยู่ไหนคือไหนไม่ลืมเล่าอยู่ยไหนเน่ล่อดิ่ะกลคับนะไปละไปละบ๊ายบาย